สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย มื้อนี้คุณตาวิถีไทย พามาชมสวนต้นบอนสี ก็มีบ่หลายชนิดบ่หลายอย่างดอกท่านผู้ชมเอ้ยก็มีแค่ 2-3 ชนิดแค่นั้นเองเนาะ บอนสีที่คุณตาพอจะมีมาอวด ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ชนิด ชนิดแรกก็คือที่โดดเด่นเลยก็คือนี้นะ นี่ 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 และนี่ เห็นไหมกำลังเปล่งประกายแสงสีเสียงแสงสีสัน <laughs> ปานเครื่องเสียงเนาะคุณตาวิถีไทย บอนสีชนิดนี้ก็คือ กวนอู เห็นบอกท่านผู้ชมเลย กวนอูนี่ใบของเขา มันสิเป็นแบบ ปลายแหลมๆนะนี่ปลายแหลมๆเหมือนจะงอย ปากของนก แล้วก็มีตรงขอบนี่ก็จะเป็นสีเขียว ใบบิดเกลียวเป็นคลื่นนะเป็นเกลียวเห็นไหมนี่ใบของเขานี่ เป็นเอกลักษณ์กวนอูสวยงาม แล้วคุณตาบอกว่ามีคนถามว่าคุณตาวิถีไทยสีแดงนี่มันมีอยู่2ชนิดนะเท่าที่เห็น มีกวนอู กับปีกกินนารีเนาะปีกกินนารีนี่จะเป็นลักษณะแบบยาวๆเรียวๆรีๆแต่ณที่นี้เนี่ยมันบ่มีท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกวนอูเนาะ เป็นบอนสีที่เป็นต้นไม้มงคลสายพันธุ์หนึ่ง มีความโดดเด่นในเรื่องของความสวยงามใบของเขา ปลูกไว้อยู่ใส โบราณเพิ่นเว้า สิถึกสิแพง เวลาซื้อของเนาะ สิถึกสิแพงก็เอาสีแดงไว้ก่อนเด้อเพิ่นว่ามันงาม มันเป็นมงคลสีแดงมันเป็นสีที่เป็นมงคล นอกจากจะเป็นมงคลแล้ว ยังเป็นไม้ประดับสวยงามด้วยบอนสีนี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ได้ เห็นบ่นี่ งาม บอกว่าสิเป็นใบน้อยใบใหญ่อันนี้คุณตาบ่ได้ปลูกใส่น้ำนะนี่ถ้าใส่น้ำคือเขาเนาะอยู่หรือว่าเลี้ยงอยู่ในตู้อบมันสิใบใหญ่งามอวบ แต่ว่าบอนเหล่านั้นนะเวลาที่เอาออกมาจาก ตู้อบที่เป็นโรงเป็นไอโรงอบเนาะที่มันมีเป็นพยาง ปิดไว้เปิดยามหดน้ำปิดไว้มาเช็คเบิ่งว่ามันมีแมลงมีหยังเข้าไป อันนั้นมันสิเป็นลักษณะแบบว่าบ่อยากทน ต่อสิ่งแวดล้อมปานใดเวลาที่เอาเปิดออกมานี่ มันสิเหี่ยวสิแห้งเอาออกมาได้อยู่แต่บ่เฮิง ต้องเอาเข้าไปอีกคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ คนที่เลี้ยงบอนที่ฉลาดก็สิเอาเข้าออกมาข้างนอกแน่ เปิดแน่ให้ มันปะทะกับบรรยากาศภายนอกว่าง่ายๆไป ให้มันปะทะกับให้มันมีความกระทูมคือคนอีสานเฮานี่ อยู่ในบรรยากาศที่แบบบรรยากาศร้อนอบอ้าวนี่มันก็สิทนได้นะร้อนอบอ้าวนั่นอีกตัวนึงนะลี่อยู่นะ ตัวนี้ก็ลี่อยู่นี่กำลังออกคือกันนี่ก็กำลังออกตัวน้อยๆตัวนี้นี่ นะ คุณตาวิถีไทย เห็ดจาดไว้เนาะ นอกจากจะเป็นไม้สวยงามแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย คุณตาวิถีไทย บอนสีนี่มันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยเหรอเพิ่นว่าบางคนได้นะ เพราะว่าเท่าที่คุณตาวิถีไทย อ่านในเบิ่งในสารคดีเนาะ เขาบอกว่าต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดนี่ บอกว่าสิเป็นบอนสีเอ่ยก็ดี ต้นไม้อย่างอื่นก็ดีเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ที่ คลายออกซิเจนออก มันสิมีลมเย็นๆพัดผ่าน นั่นแสดงว่ามีออกซิเจนออกมา บอกว่าสิเป็นทางใบเองก็ดีเนาะหลักๆนะทางใบ แต่ว่ากลางคืนก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ได้ <coughs> เพราะฉะนั้นก็เลยมีเขาบอกว่าตอนกลางคืนนี่ เราไม่ควรไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ เพราะมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันเป็น อันตรายร่างกายเฮาบ่มักคาร์บอนไดออกไซด์นี่มันสิเป็นพวกอย่างเช่นพวกควัน รถ เนาะออกมาจากท่อไอเสีย มลภาวะที่เป็นพิษ บรรยากาศเรือนกระจกแบบนี้ บ่ดีคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ถ้าเป็นออกซิเจนล่ะคักร่างกายเฮาอยากได้เนาะ เฮือนใดที่มีต้นไม้ใบหญ้าร่มเย็นเป็นสุขก็สิมีออกซิเจน หลายๆมวลออกซิเจนหลายนะ ทีนี้ นอกจากจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ ป้า มีคุณครูหลายท่าน มันทีนี้ มีโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ทีนี้ ในโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้ที่ ประดับสวยงาม เป็นต้นไม้มงคลนะต้องแยกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล แล้วยังมีไม้มงคลอีก อยู่ในสวนพฤกษศาสตร์นั้นนะ มันทีนี้ ครูก็สิให้นักเรียนได้วนเวียนกันมาบอกว่าเอ้า มื้อนี้ห้องนี้เรียนนี้ มื้อนี้มื้อนั้นห้องนั้นเรียนนี้ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปต้นไม้แต่ละต้นสามารถที่จะเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนได้นะ เอาละมื้อนี้ ชั่วโมง ศิลปะ เอากระดาษดินสอขึ้นมานะครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ใครที่เอาโทรศัพท์มาบ้างเอาถ่ายภาพแชปไว้วาดถ่ายภาพ แล้วก็สเก็ตระบายสี เดี๋ยวเอาวันถัดไปชั่วโมงการงานพื้นฐานอาชีพครูก็จะให้พวกเธอได้ผ่าบอนนะผ่าหัวบอนสีนี่ เอามาผ่าเห็นบอก เอาไปขายในตลาด นักเรียนบางคนที่เรียนจบออกไปนี่เอาวิชาการที่ได้เรียนในโรงเรียนนี่ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นวิธีการ ปักชำวิธีการตอนต้นไม้วิธีการแยกหน่อแยกเง่าของต้นไม้และโดยเฉพาะบอนสีมันนี่นะ กวนอู ครูก็สิพาผ่าหัวเอาหัวมันขึ้นมาก็ล้าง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 เสร็จแล้วก็เอามาปาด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  แล้วก็ไปแช่น้ำปูนใสนะแช่ไว้บ่ให้มันเกิดเชื้อราเสร็จแล้วก็เอาล้างเอายางมันออกก่อนนะแล้วก็ไปแช่น้ำปูนใส แล้วก็เอาไปหมกไว้ในทรายสะอาดทรายนี่ล้างน้ำ ให้สะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปหมกไว้ให้มันอยู่ครึ่งนึงยายไว้ แล้วก็เอาฝาปิด อบไว้อยู่หั่นนะอาทิตย์หนึ่ง2 สัปดาห์3 สัปดาห์ก็สิเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วก็มีรากเห็นบ่แล้วก็มาปลูกเอามาปักชำเห็นขั้นตอนพานักเรียนเห็ดคัก เข้าไปถึงรั้วมหาลัยบอนสีนี่คุณตาวิถีไทย มันเข้าไปถึงรั้วมหาลัยได้ไหมได้ รั้วมหาลัยนี่ต้องพูดการถึงวิเคราะห์วิจัยนะวิเคราะห์วิจัยรวบรวมข้อมูลหรือมีการ เขาเรียกว่าผสมสายพันธุ์ระหว่างบอนสีตัวนี้กับบอนสีตัวนี้แล้วมาออกเป็นตัวนี้แบบนี้ บอกมันยากขึ้นแต่ก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายนะบางคนเห็นสำเร็จบางคนผสมแล้วไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรที่เวลาที่เขาผสมสายพันธุ์บอนตัวนี้กับตัวนี้เอาเกสรตัวผู้ตัวนี้เกสรตัวเมียตัวนี้มาใส่กันแล้วมันน้อยที่สิ เกิดเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยแพงไง บอนสีที่เขาผสมสายพันธุ์ขึ้นมาเป็นตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่มันสิแพงเนาะ ทีนี้นอกจากจะ เอามาในเรื่องของสถาบันการศึกษาแล้ว ในเรื่องของความสุข การให้ เป็นของขวัญเป็นของที่ระลึก ยังใช้ได้บอนสี ต้นกวนอูนี่นะ เอาไปเป็นของฝากได้ดีมาก ยือยอมานี่ นี่นี่ยอมาตึงจึงไปนี่ โอ้ย มื้อนี้เราไม่มีอะไรมากเพื่อน นอกจากจะเงินผูกข้อต่อแขนแล้ว เพื่อนๆไปรับตำแหน่งใหม่ก็ดีใจด้วยนะ แสดงความยินดีด้วย ก็มีกวนอูมาเป็นต้นไม้มงคลบอนสีนี่มาฝากต้นนึงเด้อ เห็นบ่ ชื่อกวนอูนี่เป็นชื่อที่เป็นมงคลอยู่แล้วเนาะ เทพได้เป็นเทพของชาวจีนหรือชาวฮ่องกงหรือคนที่เขาเคารพนับถือเนาะ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล เทพกวนอู เห็นบ่ คนที่เขามีความเชื่อ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมา <laughs> หรือกวนอิมแบบนี้ เอาไปฝาก เอาไปต้อน
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นกวนอูมาฝากยาย มันสวยมาก สีแดงจับใจ ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเช้านี้จะเอาอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลงยูทูบ
เพิ่นว่า <laughs> เว้าไปน้ำหมากก็แตกซ่าๆนะ พงกระจายไป <laughs> ขอบ
น้ำใจจริงๆ
เพิ่นว่า คุณยายยูทูบเบอร์ นั่นหลาน หรือว่าคนที่ฮักที่แพงเอามาฝาก คุณยายก็โหลดโพสต์ลงยูทูบนะ คุณตาวิถีไทยก็เปิดสวนต้นไม้มงคลให้คนมาศึกษาดูงาน ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะเอาเตรียมไว้ให้กับคณะศึกษาดูงาน ที่มาชมสวนต้นไม้มงคลของคุณตา ก็จะเตรียมต้นบอนสีกวนอูนี่แหละ ไว้ให้คนละหนึ่งกระถาง คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจไม่น้อย เพิ่นว่า คุณตาวิถีไทยก็ดี <laughs> เอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับนางเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ บอนสีที่มีชื่อว่ากวนอู ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม